สวัสดีครับ ผมนายชลิตพลอยศรีสุข ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน กับการนำเสนอข่าวสารประจำสัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกายน มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยครับ กองสวัสดิการแรงงาน ร่วมประชุมติดตามความคืบหน้าแนวทางการให้คำปรึกษา และการตรวจหา เอช ไอ วี เอดส์ในที่ทำงาน วันพุธที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นางดาราพันธ์ นิธิศิริกุล ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน เข้าร่วมประชุมประเทศสมาชิกอาเซียนออสเน็ต และประเทศสมาชิกอาเซียน บี ซี เอ ในหัวข้อ แนวร่วมภาคธุรกิจอาเซียนเกี่ยวกับการป้องกันและควบคุม เอช ไอ วี เอดส์ในที่ทำงานครั้งที่ เจ็ด ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล Virtual Meeting เพื่อติดตามความคืบหน้าแนวทางการให้คำปรึกษาและการตรวจหา เอช ไอ วี เอดส์ในที่ทำงานของแต่ละประเทศสมาชิกในภูมิภาคอาเซียน โดยมีนายธนัชช่างสารนักวิชาการแรงงานชำนาญการเป็นผู้นำเสนอข้อมูล และมีนางสาวธารินีลิ้มจุฬารัตน์นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ กลุ่มงานมาตรฐานแรงงานระหว่างประเทศ ร่วมเป็นผู้ดำเนินรายการในการประชุมดังกล่าวข่าวต่อไปจะเป็นการนำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหวการดำเนินงานของศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์โดยมีกิจกรรมสำคัญดังนี้ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลให้ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมและจังหวัดสมุทรปราการ ไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนเด็กปฐมวัยได้ตามปกติจึงได้ดำเนินการส่งมอบอาหารเสริมและอาหารว่างได้แก่นมและขนม พร้อมแบบเรียนใบงานเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็กปฐมวัยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมให้ครูได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองในระหว่างทำงานที่บ้านอย่างต่อเนื่องโดยการยกระดับระบบการเรียนการสอนในรูปแบบของคลิปวิดีโอระหว่างหยุดทำการ เพื่อให้ผู้ปกครองและเด็กปฐมวัยได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารการเรียนรู้โดยการสแกนใบงานผ่าน คิว อาร์ Code ทั้งนี้ครูประจำชั้นจะมีระบบการติดตามผู้เรียนรายบุคคลผ่านช่องทางออนไลน์พร้อมจดบันทึกเพื่อสรุปภาพรวมและรวบรวมผลงานกิจกรรมเด็กปฐมวัยขณะเรียนที่บ้าน และกิจกรรมต่อมาศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ มอบหมายให้นักพัฒนาการเด็กเล็กและตัวแทนเจ้าหน้าที่เข้าร่วมการประชุมการชี้แจงไทย Stop โควิด Plus ของกรมอนามัยกับกลุ่มงานส่งเสริมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อเสริมความเชื่อมั่นและเตรียมความพร้อมก่อนเปิดทำการเลี้ยงดูเด็กปฐมวัยให้กับผู้ปกครอง บุคลากร ครูและเจ้าหน้าที่ พร้อมทั้งเข้าร่วมการอบรมเตรียมความพร้อมเปิดสถานดูแลเด็กให้ปลอดภัยจากไวรัสโควิด สิบเก้า จัดโดยมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ มีนายแพทย์ธีรชัย บุญยลีพันธ์ รองผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาอนามัยเด็กแห่งชาติ กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุขเป็นวิทยากร มีตัวแทนจากสถานพัฒนาเด็กเข้าอบรมจำนวน เจ็ดสิบสาม แห่ง เพื่อนำมาเป็นแนวทางในการบริหารจัดการเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดรับเด็กต่อไป และทั้งหมดคือข่าวสารประจำสัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกองสวัสดิการแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนที่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ด้านสวัสดิการแรงงาน ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสลคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สำหรับวันนี้กระผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ